เกิดกระแสแฮชแท็ก We are love you เบสคำสิงห์ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ถูกแฟนคลับมากมายแห่แชร์ We are love you เบสคำสิงห์พร้อมกับระบุข้อความว่าพวกเราชาวด้อม Patrick Best FC ทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับหม่ามี้เบสคำสิงห์นะคะ เราจะผ่านทุกเรื่องราวไปด้วยกัน ซึ่งงานนี้ต้องยอมรับเลยค่ะว่า คงจะหนีไม่พ้นข่าวดราม่าของพ่อสมรักคำสิงห์ที่ตอนนี้มีข่าวเช้าออกมาแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธและให้ทนายความเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้ แต่แฟนคลับทุกคนก็อดห่วงความรู้สึกของสาวเบสรักวนีคำสิงห์น้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์และแม่อ้อยสวนีไม่ได้เลยทีเดียวจึงได้เกิดแฮชแท็กนี้เกิดขึ้น พร้อมกันนี้ยังมีข้อความส่งกำลังใจให้กับสาวเบสมากมาย อาทิอยากกอดเบสและกระซิบข้างๆว่ารักนะ ไม่ว่าเจอเรื่องอะไร คนนี้จะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พี่น้องไม่เคยเห็นตัวจริง แต่นอนไม่หลับเลยส่งกำลังใจความรักความห่วงใยไปให้นะคะ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งผ่านอะไรมามากมาย ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นคนอื่นๆ เหนื่อยแค่ไหนน้องก็ต้องสู้มาตลอด ไม่เป็นไรนะคะคนเก่ง เรายืนอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆน้องนะ เราไม่รู้จะอธิบายยังไง จะส่งให้กับเบส แต่อยากบอกว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง คนหนึ่งที่อายุเพียง 22 มีความอ่อนไหวเรื่องครอบครัว แต่ตอนนี้ตกหลุมรักเบสเพราะรอยยิ้มตอนถ่าย YouTube ยิ่งไปกว่านั้น อยากบอกเบสว่าเป็นรอยยิ้มและทำให้เราผ่านช่วงเวลาเครียดๆขอเป็นกำลังใจให้เบสยิ้มหน่อยนะคะคนเก่ง ผ่านเรื่องราวครั้งนี้ไปได้จะคัดคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเป็นอย่างดี จะทำให้รู้ว่าเวลาเรามีปัญหา ความทุกข์ใครพร้อม support และเคียงข้างไปกับเรา ยังเชื่อว่าน้องเบสจะผ่านทุกเรื่องไปได้ด้วยดี เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ #ขอให้โลกใจดีกับน้องบ้างเถอะ ซึ่งต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าแฟนคลับรักและเป็นห่วงสาวเบสด้วยใจจริงยิ่งกว่าครอบครัวซะอีกนะคะ แฟนคลับคนนี้ก็ขอให้น้องเบสมีแต่ความสุข และให้โลกใจดีกับน้องเบสบ้าง มั่นใจค่ะว่าน้องเบสจะต้องเข้มแข็งในเร็ววัน ขอให้หนุ่ม patrick อยู่เคียงข้างสาวเบสในเวลาอันยากลำบากนี้ และจับมือกันก้าวพ้น ผ่านดราม่าต่างๆไปได้นะคะ ถึงจะไม่ใช่ปัญหาที่สาวเบสก่อ แต่ส่งผลกระทบทางจิตใจของสาวเบส ยังไงก็ขอให้สาวเบสผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ